กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับในเรื่องของโหราศาสตร์ในชีวิตประจำวันเนี่ย ผมก็อยากจะถ่ายทอดในเรื่องของ องค์ความรู้นะครับวิชาในเชิงโหราศาสตร์เพื่อให้ท่านเนี่ยที่มาชมรายการเนี่ยจะได้นำไปใช้นะครับในชีวิตนี่แหละเพราะบอกแล้วว่าเป็นในชีวิตประจำวันเลยเอาน้องแบงค์ลัคนาสถิตอะไรครับเนี่ย
พิจิกครับ
พิจิกที่ดอยสถิตอะไร
ธนูค่ะ
ธนูมีใครสถิตเมษอยู่ไหมไหนบอกมาสิ
ก็พี่อุนิค่ะ
มีใครสถิตเมษบ้างอ้าวพี่อยู่นี่เหรอสถิตเมษเลยนะ
พี่อุนิเมธไงคะ
อ้าวใครสถิตเมษบอกมาเลยอันนี้ คนลัคนาสถิตเมษเนี่ยนะเขาเรียกว่า
ครับ
เป็นคนมีจิตวิญญาณนักสู้
อือหือ
นะ เป็นคนที่นักสู้เป็นนักสร้างตัว เป็นคนที่แบบ คิดที่จะสร้างตัวเป็นคนอย่างนี้นะ
เหมือนเป็นคนแถวหน้าไหมอาจารย์
ประมาณอย่างนั้นเลยนะลัคนาสถิตเมษนี่คือนักสร้างตัวนักสู้นะ สัญลักษณ์เขาเรียกว่าเป็นแพะภูเขาแพะภูเขานะเคยดูสารคดีไหม มันจะชอบปีนขึ้นไปบนภูเขามันจะบากบั่นมันจะสู้มันจะขึ้นไปให้ถึงที่สูงแล้วมันก็ไปยืนมอง
และ
แพะภูเขา
เป็นคนเหมือนคนมองการไกลไหม
มันจะชอบขึ้นไปมองที่สูงไม่รู้มันเป็นอะไร
อืม
มันอยู่ที่เตี้ยๆไม่ได้มันจะต้อง พยายามถีบตัวเองขึ้นไปพยายามขับเคลื่อนชีวิตเลยนิยามว่าเรียกว่าเป็นนักสร้างตัว
นักสู้
เป็นนักสร้างตัว
สร้างตัว
เป็นผู้นำอย่างนี้ได้ไหม
เป็นผู้นำเป็นคนมีวิริยะมีความอุตสาหะ มีพลังในกายในจิตนะมีพลังในกายในจิตนะมีความกล้าหาญนะเป็นคนตรงๆนะพูดตรงๆอาจถูกมองว่าใจร้อนได้บ้างโดยเฉพาะนะลัคนาสถิตเมษแล้วเกิดวันอังคารด้วย
โอ้โหอันนี้หนักเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งสงครามเลย คือถ้าระเบิดนี่เป็น
หัวช
พัง
คือเจอไม้เจอปืนสามารถยิงได้อย่างนี้ไหม
หรือถ้าไม่มีปืนไม่มีไม้ก็วิ่งไปตบกันได้เลยนะ
ตบมือเปล่า
ตบกันมือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เรียกว่า คือนี่คือลักษณะของคนลัคนาสถิตเมษนะครับแล้วอาจจะถูกมองว่าใจร้อนวู่วามได้ แต่ถ้าสงบนะก็เอาดีนะเป็นเจ้าหญิงอยู่
อยากให้ได้ขึ้นอะไรเงี้ยเหรอ
แต่ถ้าระเบิดปี๊ดขึ้นมาคือพังอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็เป็นคนที่ช่างคิดนะเป็นคนช่างคิดช่างจินตนาการ มีพลังในตัวคิดโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้เป็นคนที่คือชอบสร้างตัวว่างั้นเถอะ
ครับ
ก็จะคิดโปรเจกต์คิดนู่นคิดนี่แล้วก็ รักอิสระชอบไปเที่ยวชอบเดินทางชอบเดินทางไปท่องเที่ยวไปดูนู่นดูนี่เหมือนที่บอกแพะภูเขาจะชอบปีนขึ้นไปมองที่สูง ไปมองไปชมวิวอะไรเงี้ยนะอ่ะคราวนี้ดาวประจำตัวคือเลข3 นี่คือดาวประจำตัวก่อนนะเลข3 ฉะนั้น
ก็คือพระอังคาร
อังคาร
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาที่ท่านคิดไม่ออก ไม่รู้จะใช้อะไร
เลข3
อ๋อก็เอาเลข3มาก่อนยืนพื้นก่อนเลย โอเคไหมนะ แล้วคราวนี้ต่อไปคือ เขาเป็นคู่มิตรกันเป็นคู่สมพล
คู่มิตรหมายความว่าเลขเป็นเลขสมพล
มันมีคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพล
คู่สมพล
เนี่ยนะฟังให้ดีนะ
คู่สมพลนี่ยังไงครับ
คู่สมพลเขาเรียกว่า กำลังบวกกันได้27กำลังวันบวกกันได้ 27นะกำลังวันนะอย่างเงี้ยฉะนั้นท่านก็ไปดูเลขกำลังวันนะ
ครับ
วันอังคารก็เรียกว่าเป็น8เอ้ย <laughs> จำไม่ได้ เอาเลขก่อนเอาเลขก่อนเอาเลขก่อน
เอาเลขของวัน3นะคะยืนพื้นที่3
เอาเลข3ก่อนนะ แล้วเอาคู่สมพลก่อน
ค่ะ
เอาเลข6
3แล้วก็6
เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้นี่
อันนี้สำหรับ
เก็บไว้ใช้
เก็บไว้ใช้
ราศีเมษ
เก็บไว้ใช้ เก็บไว้ใช้นะของตัวเองนะของตัวเองนะเก็บไว้ใช้
จะเรียกว่าเป็นตัวเลขของราศีเมษละกันเนาะ
เอาไว้ใช้เวลาคิดไม่ออกหรือเวลาจะ matching จะ mix and match ท่านต้องคิดเลขที่จะมาประกอบกับตัวเรานะไม่ใช่เลขไม่ใช่คิดก่อนว่าเอาเลข3ไปประกอบนะท่านฟังให้ดีนะดาวประจำตัวคือเลข3คือตัวเรา แต่เลขที่มาประกอบแล้วเกิดเนี่ย
ก็คือเลข 6
ให้นำเลข6มาประกอบฉะนั้นเวลาที่ท่านจะเริ่มนะ วันนี้เราพูดกัน มีเลขอะไรไปใช่ไหม คิดไม่ออกสมมติเราพูดกันแต่
วันนี้ไม่ได้ฝันเลยแต่หวยจะออกแล้วอะไรเงี้ย
2 ตัวใช่ไหมพอเราพูดกันแต่2ตัวใช่ไหม ท่านก็ต้องเอาเลข6มาประกอบ
อย่างสมมติว่าเหมือนของพี่อุนี่อย่างเงี้ย วันนี้อยากซื้อหวยมากเลยแต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนพี่อุนี่ก็กลับไปดูที่ราศีเมษ ว่าราศีเมษก็คือมีเลข3 กับเลข6
แต่ไม่ใช่เอาดาวประจำตัวประกอบนะฟังดีๆนะให้นำเลขที่จะประกอบแล้วเกิดเป็นคู่สมพลอย่างเงี้ยนะก็คือนำเลข6นี่คือเลขแรกที่จะประกอบนะท่านเอาเข้าไปประกอบโอเคไหม เลขที่2นะเลขที่2นะ
มีอีกนะคะ
เลข 8 ให้นำเข้าไปประกอบร่าง
เลข 8
เลข8นะถ้าประกอบกับท่านแล้วมันจะโอ้โหเป็น เสน่ห์เย้ายวนเมตตามหานิยมอะไรอย่างนี้เลยนะมันจะแบบเกิดบังเกิดขึ้น
ก็เป็น3 6 8
ประมาณอย่างนั้นนะอันนี้เอาไปประกอบแล้วเลขที่จะไปประกอบอีก เลข5เอาไป3ตัวนี้
3 6 8 5
3คือประจำตัว
ค่ะ
ลัคนาสถิตเมษนี่คือตัวตนจิตวิญญาณของตัวเรานะนำเลข6เอาไว้ใช้ฉะนั้นคนที่เกิดลัคนาสถิตเมษนะท่านก็ยึดเอาไว้685ของท่านเนี่ยเก็บเอาไว้ใช้
ครับ
เอาไว้ mix and match เอาไว้ทำความเข้าใจ
แล้วเรื่องนี้ที่อาจารย์บอกตัวเลขนะคะบางคนอยากได้เลขมงคลให้กลับไปดูอย่างที่อาจารย์พูดได้ไหมสมมุติว่า
ได้ไปดูเลย
คนราศีเมษนี่ไม่รู้จะซื้อ เบอร์มือถืออะไรก็เนี่ยค่ะ
เวลา
ตัวเลขตามนี้ เนาะ
เขาจะดูว่า10 นาทีไหม
ค่ะ
อ่ะ ก็อย่าลืมเก็บไว้ใช้นะครับส่วนเลขอื่นๆนะ ก็ไม่ต้องไปใช้ไม่ต้องไปประกอบร่างสมมตินะเลข2เลข1อะไรพวกนี้นะ ถ้าจะเข้าช่องทางด่วนก็อย่าเข้าช่องเลข1นะเอาจริงๆนะวันนั้นพอท่านเข้าไปปุ๊บ
มันได้เหรออาจารย์อย่างเงี้ย
เอาได้สิ13นี่โอ้ ไฟลุกไฟไหม้ ไม่ดีนะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องเข้าช่องเลข1 ท่านก็มองเลยเลข6อยู่ไหนขับไปเข้าช่องเลข6เพราะมันเป็นมงคลไง
ครับ
หรือเลข8อยู่ตรงไหนก็ไปขับเข้าช่องเลข8
อ่ะ
ครับ
บางทีสมมุติว่าหน่อยชอบเลข4กับเลข5มากเลยนะ
ก็แล้วแต่ความชอบอันนั้นไม่เกี่ยวกับความชอบอันนี้กำลังพูดถึงความเป็นมงคล
ใช่ไหม ความเป็นมงคล
อืม
แก่คนที่เกิดลัคนาสถิตเมษ
สถิตเมฆ
เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละลัคนาให้แบบนี้วันนี้พูดอันแรกก่อนนะแล้วความเป็นมงคลมันก็เอาไว้ใช้ไง สมมติเขาให้จับฉลากอยากได้เลขอะไรเอาเราก็หยิบเลข5เลข6เลข8ของตัวเองหรือไม่ก็ สมมติจะไปสัมภาษณ์งานแล้วนัดวันไหนก็ขอวันที่5ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะ
สมมุติว่าฝันอย่างเงี้ยครับจะมาผสมมันยังไงครับพี่หน่อย
ก็อันนี้เลขยืนพื้นของเขาอยู่แล้ว
ก็ถ้า เรียกยืนพื้นไงถ้าเราฝัน2ตัวใช่ไหมก็เลือกไอ้ยืนพื้นใส่เข้าไปเมื่อกี้บอกแล้วว่า
อ๋อ ใช่ใช่ ใส่เพิ่มอีกตัวเหรอครับหรือว่าบวกกับสองตัวนั้น
เอาถ้าต้องการความหมายคืออย่างนี้ ถ้าเอาเลข6เข้าไปเนี่ยจะเป็นความมั่นคงหนักแน่น ถ้าเอาเลข8เข้าไปจะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม
ครับ
ก็เลือกเอาว่าอยากแบบไหน
ถ้าเป็นเลข5 เข้าไปมันจะเป็นความอุปถัมภ์ค้ำจุน เนี่ยแล้วก็เลือกเอาโอเคไหม
ครับ3 นาทีฮะ
อีก3 นาที
ยังต้องอีก3นะ
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้นะ ถ้าท่านจะประกอบร่างนะสมมุติถ้าเราอยากถูกหวยอาจจะประกอบด้วยเลขอะไรอ่ะถ้าอยากถูกหวยใช้เลขอะไร
หน่อยจะต้องใช้ ถ้าเลข3หน่อยต้อง8แล้ว
ได้2อันเพราะ8เป็นเมตตามหานิยม
เอา 5 ไงเอา5 8 5
5เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชู6เป็น มั่นคงหนักแน่น
ครับ
มั่นคงเหรอ
ก็ได้หมดนะ
ถ้าอยากมีความมั่นคงต้องใช้เลขหกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็นั้นถ้าอยากได้การเงินมั่นคงไงก็เอาเลข6ไปบวก
มัน อยากได้เลข8เพราะมันเมตตามหานิยมมันก็คือเหมือนแบบ
แต่หน่อยไม่ใช่ลัคนาสถิตเมษ
ไม่พูดถึงไงอาจารย์บอกว่าชอบไหนอะไร
เอา
ดูลัคนาเรานะฮะ
คนเมษฟังดีๆนะเดี๋ยวงงพอพี่หน่อยบอกชอบเลข8ได้เอาเลข8เฉยเลยนี่ไม่ใช่นะ
ลัคนาเรานะลัคนาของเรา
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงราศีเมษกับลัคนาระใช่
ลัคนาสถิตเมษ นะ
โอเค
ก็ตอนนี้เขาเรียกว่าตัวเลขยืนพื้นดีกว่า
ครับ
เลขประจำตัวมงคลแก่ตนเอง
ค่ะเลขประจำตัว
นะเสร็จแล้ว สมมติ ฟังรายการเขย่าโชคเราบอกว่าให้ไปซื้อที่ไกลๆให้เลือกไปในทิศ
ครับ
ตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ นะตะวันตก แล้วก็ตกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศเหนือ
เหนือ
สามทิศนะคะ
โอเคไหม ให้ไปในทิศทางนี้
สมมุติว่าคนเกิดราศีเมษจะซื้อบ้านอย่างนี้ใช้ทิศได้ไหม
แล้วก็ไปเลือกดีมากไปเลือกตามนี้ เลือกตามนี้เลยทิศเหนือ ทิศตะวันตก
ครับ
ทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ
ทิศเหนือทิศตะวันตกทิศตะวันตกเฉียงเหนือสามทิศ ทิศใต้ไม่ต้องนะคะทิศตะวันออกไม่ต้องนะคะ
อันนี้เวลาที่เราจะไปซื้อไปทำไปอะไรให้เกิดผลโอเคไหม
เดี๋ยวนี้มันดูทิศง่ายนะบางคนบอกจะดูทิศยังไงนี่เลยโทรศัพท์นี่แหละ
โทรศัพท์นี่แหละ โหลดมาเลย โหลดไอตัวเข็มทิศนะ
เป็นทิศ
บางคนจะไปดู แม้กระทั่งคนจะซื้อลอตเตอรี่นะก็ต้องดูทิศแต่ว่าดูทิศจะซื้อลอตเตอรี่ทิศไหนดี
คราวนี้ มีอีกเรื่องนึงเวลาจะอธิษฐานจิตเวลาจะอธิษฐานจิตของตนเองนะ เวลาที่พูดกันบอกจุดธูป108ดอกกลางแจ้งอะไรเงี้ยนะ
อืม
จะไปอธิษฐานทิศไหนดี
อ๋อ
ท่านจำไม่ดีนะคนลัคนาสถิตเมษนะ
ขอโชคขอลาภ
จะไปขอเนี่ยเวลาจะไปขอจะจุดธูปจะอธิษฐาน
ครับ
นะ เมื่อกี้ไอ้เรื่องการทำนู่นทำนี่ทำกิจการซื้อบ้านซื้ออะไรท่านเดินทางทางนั้นแต่การอธิษฐานจิตการจุดธูป ให้หันหน้าทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้
ตะวันออกเฉียงใต้
จำเอาไว้
อันนี้ราศีเมษนี่ไปได้แทบทุกทิศแล้วนะเนี่ย
อันนี้ได้ทุกทิศ
ยกเว้นทิศตะวัน ออกก็ได้
ออกเฉียงใต้
อ๋อ
จุดธูปอันนี้เฉพาะจุดธูปนะเฉพาะจุดธูปเดี๋ยวงง อันนี้เฉพาะจุดธูปนะ
ค่ะ
อันนี้ครบยัง
ครบยังคะ
เราครบกันหรือยังเรียบร้อยนะก็
เรียบร้อยครับผม
อืม
วันนี้ก็เรียกว่าโหราศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตาม อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วย
ค่ะ
รวมถึงไปชมคลิปเก่าๆเพราะเราจะแยก playlist ไว้ให้ว่าถ้าเป็นโหราศาสตร์ในชีวิตประจำวันมันก็จะแยกเอาไว้ให้มี EP ให้ดูตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเป็นดวงรายเดือนก็จะลงให้แล้ว
ค่ะ
คลิปดาวเสาร์ดาวพฤหัสย้ายก็ลงให้แล้วท่านไปดูในคลิปเพจหมวดดาวใหญ่ย้ายนะครับอย่างเงี้ยท่านก็ดูได้กันหมดเลยนะรวมไปถึงถ้าอยากจะพูดคุยกับผมก็กดติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงหรือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมนะครับเราก็มาพูดคุยกันทุกเย็นวันศุกร์นะครับ 4 โมงถึง 6 โมงแล้วก็วันเสาร์ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับก็มาคุยกันได้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ